ท่าที่หนึ่งนะครับ Plank Test เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าครูโอเล่เนี่ยทำได้หรือเปล่า สามสิบ วินาที ซึ่ง Plank Test ต้องอาศัยความแข็งแรงของหน้าท้อง แผ่นหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนนะครับ
ถ้าหากว่าทำ Plank Test ได้ไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะครับ แสดงว่าแกนกลางลำตัวเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงพอ เสี่ยงปวดหลังได้ง่ายครับ อาจจะทำให้บาดเจ็บเวลาออกกำลังกายได้ง่ายด้วยครับ
คิดว่าน่าทำได้ไหมครับ สามสิบ วินาที
ได้แหละ
ได้แหละ งั้นไปดูกันครับ เราจะเริ่มจากเวลานะ ยกเข่าสองข้างขึ้น และยืดขาตรง อาจจะเวลาละ ดี กล้ามเนื้อใต้ชายโครงเนี่ยทำงาน บางคนเวลาสวย โอ้ งอขา แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนทำไม่ได้บอมีท่ามาฝากให้ทำท่านี้ได้ ไปดูกันครับ เราลองฝึกจากที่พื้นนะครับ เหยียดสองขาตรง จ่ายตั้งนิ้วเท้า เกร็งหน้าท้อง เนี่ยเราฝึกบนบนแมทบนพื้นก่อน เพราะว่าตอนนี้เราวางเท้าวางมือไว้ส่วนที่มั่นคงนะครับ เวลาเราฝึกบนเครื่อง V2Max เนี่ย เครื่องมันจะลื่น อาจจะทำให้คนที่ยังแข็งแรงไม่พอคุมไม่ได้นะครับ อยู่ตรงนี้ให้ได้สักประมาณ สามสิบ วิ หรือว่า สี่สิบห้า วิ หนึ่งนาทียิ่งดี พออยู่ตรงนี้ได้นานๆ เริ่มชินก็ลองฝึกบนเครื่องนะครับ โอเค เก็บคางม้วนลำตัวขึ้น ลากสองแขนลง หนึ่ง แขนขึ้น นี่คือท่าที่สองนะครับ Ab Prep เนี่ยเราฝึกตรงนี้ก่อน หน้าท้องทำงานมากขึ้นกว่าเวลาเราฝึกที่พื้น เพราะว่าตอนนี้เรามีสปริง มีน้ำหนัก มีแรงต้านที่เราจับใน strap นะครับ กล้ามเนื้อต้นขาด้วย ซึ่งเราใช้เวลาเราทำท่า plank นะครับ เป็นไงบ้างครับครูเล่ท่า plank test สามสิบ วินาที
feel ที่ท้องสุดๆ
สำหรับนักเรียนที่ทำไม่ได้นะครับ มาฝึกสม่ำเสมอนะครับ แล้วร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว มาเจอกันที่YogaandMeนะครับ